สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ กระซิบเบาๆ เขย่าไปทั้งวงการแห่งจังหวัดอุดรธานีเลยทีเดียวละค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นช่วยกดติดตามเครือข่ายมาแล้วของเรากดติดตามครบทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็ช่วยชมคลิป MV ของเราด้วยค่ะ
อยากล้มอยากตายบ่เสียดายดอกเด้อศาสตร์นี้ คันเป็นจังสี สิลีทนอยู่ทำไม เป็นยูทูบเบอร์เที่ยวเจอเรือนจำถามไทย ทำคลิปออกมาทีไร ต้องเที่ยวไปเยี่ยมศาลอาญา อุกหายอุกหืนวันคืนอยากน้ำปากทอง เที่ยวยางถือกลอง
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวของท่านทนายสมเกียรติได้มาพูดมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะว่ามีคนมากระซิบนะคะ มากระซิบบอกว่า มีมากระซิบอีกต่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชม จะกระซิบอะไรกันนักหนาเนี่ย พูดก็พูดไปเลย เขาบอกว่า เรื่องนี้อย่าไปถึงทนายสมเกียรติเชียวนะ ถ้าไปถึงเมื่อไหร่ผมตายแน่ๆ ตายยังเขียด ตายยังเขียด เขียดรถถูกรถทับค่ะ นึกออกแล้วกันว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ท่านทนายก็กล่าวถึงบุคคลท่านหนึ่งที่ทำหน้าที่ทนายเลยนะคะ ท่านเอ่ยชัดว่าทำหน้าที่ทนายอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีข่าวว่ารับเงินจากผู้จ้างวานแล้วทำไม่สำเร็จ ก็ ยังไม่ได้คืนเงินกับผู้จ้างวาน และมีการโทรศัพท์คุยกันลักษณะข่มขู่ด้วยค่ะ คราวนี้ไอ้เรื่องข่มขู่นี้ท่านผู้ที่เป็นผู้จ้างวาน ก็มาคุยเล่าให้ทางคุณทนายสมเกียรติฟังนะคะ ซึ่งหากสนใจ ทนายท่านนั้นนะคะ ที่อุดรธานีนะคะ เป็นใครก็ไม่ทราบ แต่ว่าหัวข้อของทนายสมเกียรติลักษณะเหมือนว่าให้เรียกว่าโดเรมอนช่วยด้วยนั่นคือในหนังการ์ตูนเรื่องโดเรมอนนะคะ โดเรมอนเขาจะต้องคอยช่วยเด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่เคยทำอะไรสำเร็จสักอย่างในชีวิตนะคะ นี่พูดถึงในการ์ตูนนะคะ ก็เราก็คิดกันไปเองเพราะว่า ในความเป็นมืออาชีพของทนายสมเกียรตินะคะถ้าอะไรที่ยังไม่ชัดไม่เจนแค่โทรมาเล่ามาพูด ให้ทนายฟังทนายก็จะไม่เอ่ยชื่อค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ การที่โทรมาเล่ามาพูดเราไม่รู้ว่าผู้ที่โทรมาเล่าเนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไรหรือมาปรึกษาคดีจริงๆหรือมาขุดหลุมอะไรประมาณนี้ท่านทนายสมเกียรติก็ไว้ลายมากค่ะก็ รับฟังไว้จนกว่าจะมีการพูดคุยหรือ มอบหมายอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรว่าให้คุณทนายสมเกียรติดำเนินการ เกี่ยวกับ การกระทำครั้งนี้ของทนายที่จังหวัดอุดรธานีท่านทนายถึงจะได้เปิดเผยรายชื่อนั้นนะคะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเราก็ไม่ถึงว่าผู้ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังโทรศัพท์นั้นมาคือคุณทนายก็ไม่รู้จริงๆว่า เป็นเรื่อง เป็นราวถึงขั้นไหนแล้วต้องมาพูดมาคุยกันค่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องสนุกสนานในสังคมโซเชียลเลยนะคะว่าอ๋อ เป็นเรื่องอะไรเนาะเกี่ยวกับทนายวงการทนายหรือสำนักงานทนายที่จังหวัดอุดรธานีมีใครเป็นตัวละครเด่นที่เกี่ยวข้องกับทนายสมเกียรติบ้างที่จะเป็นคู่กรณีกันเราก็เดากันไปแต่เชื่อว่าโซเชียลส่วนใหญ่ ทราบแล้วค่ะว่าคือใครใครที่มาทำเรื่องราว เริ่มต้นเกี่ยวกับลุงพลเกี่ยวกับทนายสมเกียรตินะคะเราก็เดากันไปแต่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เพราะว่า เราต้องไว้ลายกันนิดนึงนะคะจะทำอะไร เราต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นการฟังการชมต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะคะท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดี ค่ะทุกๆคนพบกันใหม่ค่ะ